คือมือถือบางแจ็คเนี่ยผมเคยคุยกับบางแจ็คมานานแล้วตั้ง 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็ เราเป็นทนายในคดีนะก็ขอกราบเรียนว่าในมือถือของแตงโมเนี่ย มันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประวัติส่วนตัวของเขาจำนวนมาก นะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของแตงโมจำนวนมาก แล้วมันก็มีข้อมูลก่อนที่จะขึ้นเรือ แล้วก็อยู่ในเรือนะครับ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ตำรวจเขาดูดไปหมดแล้วอยู่ในสำนวนของตำรวจครบถ้วน นะครับส่วนที่บางแจ็คส่งมาให้กับทีมงานคุณอัจฉริยะ นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็ว่ากันไปแต่ว่าในสำนวนตำรวจเนี่ยมีครบถ้วน นะ มีคนถามว่านะครับ มีคนถามว่า นะครับเขาเรียกอะไร นะครับ ถามว่าข้อมูลในโทรศัพท์แตงโมสามารถสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานอะไรได้ไหมได้ครับนะครับอย่างที่คุณอัจฉริยะพูดก็สามารถหาพยานหลักฐานได้ นะถามว่าจะมีสามารถดำเนินคดีอะไรกับใครได้ไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้ ผมอยากไปให้ถามกับคุณอัจฉริยะนะครับเขาเป็นคนรับผิดชอบ นะครับนะก็ถามจากกรมสอบสวนคดีพิเศษคือในนั้นมันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง นะครับก่อนลงเรือแล้วก็อยู่ในเรือนะครับจนถึงแก่ความตายก็ประมาณนี้มันก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์พอสมควรแต่จะถึงขนาดจะไปจับกุมตำรวจอะไรอย่างที่คุณอัจฉริยะว่ามีผู้เกี่ยวข้องเป็นร้อยรายอันนี้ก็ นะครับ นะครับ นะฮะนะครับก็ต้องถามคุณอัจฉริยะนะกรณีมีคนถามผมกับเรื่องคุณสนธินะครับ ในเมื่อคุณสนธิไม่มีการไกล่เกลี่ยอะไรต่างก็คดีก็ดำเนินคดีต่อไปนะฮะ นะครับผมก็ฟ้องคุณสนธิจำนวน2คดี นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ต้องมาถามผมเรื่องคุณสนธินะ ก็สู้คดีกันในศาลใครแพ้ก็รับโทษใครชนะก็ว่ากันไปนะฮะชัดเจนนะไม่ต้องถามแล้วนะจริงๆเนี่ยผมจะนะไม่ต้องการพูดเรื่องคุณสนธินะครับออกสื่อออกอะไรต่างๆแต่ว่าถามทุกวันเพราะฉะนั้นเมื่อคุณสนธิไม่เจรจาอะไรกับผมผมก็ไม่เจรจาอะไรกับคุณสนธิ นะครับแล้วผมไม่เคยเจรจาเพื่อจะเข้าไปกราบตีนกราบเท้าอะไรคุณสนธินะ ขอย้ำนะครับไม่เคยเจรจาเข้าไปกราบตีนกราบเท้านายสนธิ ไม่เคยเจรจาไปกราบตีนกราบเท้าของนายสนธิไม่เคยเจรจาพูดย้ำๆสัก 3-4 รอบนะครับคงไม่ต้องถามนะครับเวลาผมจัดรายการไม่ต้องการคุยเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นคดีพิพาทระหว่างผมกับนายสนธิก็สู้คดีกันในศาลนะครับไม่มีการเจรจาอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะฮะว่ากันไปนะครับ ไม่มีการเจรจาอะไรกับนายสนธิไม่มีการเจรจาอะไรกับนายสนธิไม่มีการเจรจาอะไรกับนายสนธิจบหรือยังครับ นะครับไม่ต้องถามนะครับ นะครับนะครับ นะครับเข้าใจนะฮะ นะครับแล้วส่วนผมกับอาจารย์ออสไม่มีปัญหานะครับ เราได้มีการพูดคุยกันบางส่วนในศาลไปแล้วไม่มีอะไรนะครับนะเรื่องผมกับอาจารย์ออสก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วที่ผ่านมาก็ว่ากันไป นะครับ อันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรในเรื่องของอาจารย์ออสนะครับ ผมก็ได้มีการปรับเข้าใจกันแล้วบางส่วน เพราะฉะนั้นผมไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวในขณะจัดรายการนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องถามเรื่องคุณสนธิแล้วนะ จบ ผมขอให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นจะไม่ตอบนะครับ ไม่ตอบนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้มันเกิดข้อพิพาทเพิ่มนะ ผมจะทะเลาะกับใครก็สู้คดีกันในศาลนะ จะมีการเจรจาหรือไม่เจรจาไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ เข้าใจนะครับ จบนะครับ ชัดเจนนะครับ